คุณยังฆ่าสัตว์อยู่คุณยังเป็นผี ยังเป็นสัตว์ชั้นต่ำ เรื่องผีเรื่องเทวดาเรื่องมนุษย์โซ่ อ้าวฟังดีๆ จิตผี ภาษาไทย ผี ภาษาของบาลีก็เป็นเรื่องของมาร เป็นเรื่องของ เปรตสัตว์นรก อวินิปาตะอะไรพวกนี้ต่างๆนานาพวกที่ตกลึกจนไม่รู้จะตกยังไงอวินิปาตะ ตกลงไปตกลงไปในที่ต่ำตกลงไปในที่เสื่อมลงไปในที่โง่ จิตของเรานี่แหละมันเป็นอย่างนี้ อยู่ในตัวเรายังอวิชชายังเป็นจิตผีจิตตกต่ำ จิตไม่เจริญ การเจริญของจิตนั้น ขั้นที่หนึ่งเขาเจริญแบบโลกี เจริญแบบโลกี อ่า มันมีความเจริญอยู่สามประการพระพุทธเจ้าตรัสไว้หนึ่งสมมุติเทพ เทพหรือเทวดาเนี่ย แปลว่าจิตเจริญ เทพหรือเทวดาแปลว่าจิตเจริญ หนึ่งสมมุติเทพสองอุปัติเทพสาม วิสุทธิเทพ เป็นเทวดาสามประการ สมมุติเทพคือโลกี อุปัติเทพกับวิสุทธิเทพนั่นเป็นโลกุตระ จิตเจริญแบบโลกุตระเอาเอาจิตเจริญแบบโลกุตระไว้ก่อน มาวิเคราะห์วิจัยเรื่อง สมมุติเทพ เทวดาโง่ นะสมมติโลกีนี่เทวดาโง่เทวดายังไม่เจริญ เทวดาคือจิตของคน จิตในจิตปัจจุบันนี่แหละ จิตหนึ่งฆ่าสัตว์ คนฆ่าสัตว์นี่ก็จิตไม่เจริญแล้ว ฆ่าสัตว์เดรัจฉานสัตว์อะไรแล้วแต่สัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก ไม่เจริญนะ นะไม่เจริญ ไม่ใช่มนุษย์ เป็น สัตว์ เดรัจฉาน เป็นพวกตกต่ำเป็นพวกสัตว์นรกอวินิปาตะ ยังฆ่าสัตว์ ยังลักทรัพย์ ยังเอาของที่ไม่ใช่ของเรามาเป็นของเรา ยังทุจริต ยังเป็นสัตว์นรก ทุจริตมากโกงมากเอาเปรียบอย่าแต่ว่าถึงโกงเลยเอาเปรียบเอารัดมากก็ยังเป็นสัตว์อยู่ <coughs> ยังไม่ใช่สัตว์ยังไม่ใช่เทวดาเจริญ ยังเป็นสัตว์ นะ ยิ่งไปผิดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ยังเป็นหลงละเมอเพ้อพกอยู่กับสิ่งเหล่านั้น แล้วหลงว่าเป็นเทวดาหลงว่าเจริญ หลงว่าได้เสพรสสวย มายาเสพสวยสมใจสุขทุกข์ยิ่งสุขหนักทุกข์หนักโง่หนัก ปรุงแต่งหนัก ลึกเข้าไปหนักโง่เข้าไปหนัก ปรุงมาเสพปรุงมาหลอกคน ดีไม่ดีปรุงขายอีก หลอกให้คนซื้อ เอาของเล็กๆน้อยๆมาหลอกแต่โฆษณาใช้จิตวิทยาราคาได้แพงอีก ยกก็เป็นของไฮโซอะไรไปอีก พวกนี้พวกมิลักขะ พวกคนเถื่อนคนไม่เจริญไม่ใช่อาริยกะ เป็นคนเถื่อนแท้ เพราะฉะนั้นในศีลสามข้อเนี่ย ศีลก็ศีลในวาจาเพราะฉะนั้นสามข้อนี้เป็นยังไงคุณก็พูดอย่างนั้นวาจา เพราะจิตของคุณก็สี่ มัวเมาโมหะหนัก จิต ที่โง่ที่หลงหนักก็พูดอย่างนั้นเพราะทำอยู่สามนี้ มันยังฆ่าสัตว์ นี่ไม่ใช่มนุษย์ละไม่ใช่ ผู้ที่จิตสูงละ ยังฆ่าคน ยิ่งไม่ใช่มนุษย์หนักเข้าไปอีก ยิ่งสร้างอาวุธฆ่าคน ยิ่งคนเถื่อนมีลักขะหนักเข้าไปอีก เพราะงั้นในมิจฉาชีพห้าเนี่ย หนึ่ง อย่าค้าขายอาวุธสองอย่าค้าขายสัตว์เป็นสามอย่าค้าขายเนื้อสัตว์สี่อย่าค้าขายสิ่งที่เป็นพิษห้าอย่าค้าขายสิ่งที่มอมเมา ห้าอย่างเนี่ย ถ้าเข้าใจจริงแล้วเลิกเลยนี่เป็นมนุษย์ แต่คนที่ยังค้าขายห้าอย่างอยู่เนี่ย ยังเป็นเดรัจฉานยังเป็นสัตว์ อวินิบาต สัตว์ต่ำสัตว์ตกนรกลึก ยิ่งมากหนักเท่าไหร่ ยิ่งฆ่าสัตว์แล้วสร้างอาวุธฆ่าคนด้วยไม่ใช่ฆ่าสัตว์ มันก็ยิ่งบาปหนักเป็นคนอวิชชาเป็นคนเถื่อน ไม่ใช่คนเจริญไม่ไกลความเป็นมนุษย์มาก แล้วหลงตนว่าตนเป็นเทวดาจะเป็นจตุมหาราชจะเป็นเจ้าโลก ข้าใครมีอำนาจบาตรใหญ่อย่างทุกวันนี้ที่โลกเทวนิยมเขาไม่รู้เรื่องหรอก หลักธรรมของพระเจ้า ศีลห้าเนี่ย เป็นศีลที่ทำให้เกิดเป็นมนุษย์ คนที่มีคุณธรรมศีลห้าจริง จิตเจริญ ในศีลนี่แหละเป็นอภิธรรมที่ลึกซึ้ง จะอธิบายดังต่อไปนี้ ศีลข้อที่หนึ่ง ละการฆ่าสัตว์ เว้นจากการฆ่าสัตว์ วางทัณฑะ วางศาสตรา มีความละอาย มีความเอ็นดู มีความกรุณา หวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ หนึ่ง ละการฆ่าสัตว์ เมื่อกี้ก็พูดผ่านไปแล้ว คุณยังฆ่าสัตว์อยู่คุณยังเป็นผี ยังเป็นสัตว์ชั้นต่ำ เพราะคนที่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เอาสัตว์มาเป็น หนึ่งเอามาฆ่ามาขายเอามาเลี้ยงมาดูมาอะไรต่ออะไรก็ เอามารักมาชังมันก็เป็นกรรมวิบากอยู่แล้ว สัตว์เขาก็อยู่ไปตามประสาเขาตามวิบากของเขา เราเนี่ยมันมีวิบากกันมาเยอะไม่ว่ากับสัตว์หรือไม่ว่ากับคน แม้แต่สัตว์เดรัจฉานต่างๆคุณก็กินเขามาหนักคุณก็ฆ่าเขามาหนัก เลิกซะบ้างเถอะชาตินี้ ฟังอาตมาหน่อย เลิกซะได้คุณจะได้ตัดบ่วงกรรม ตัดกรรมบ้างไม่กินเนื้อสัตว์ เทวนิยมเขาไม่รู้เรื่องของกรรมวิบาก เขาจะไม่กินเนื้อสัตว์เขาก็นึกแต่เพียงว่าสุขภาพ ไม่กินเนื้อสัตว์เพื่อสุขภาพ หรือเพื่อแฟชั่น เขาไม่เข้าใจเรื่องกรรมวิบาก ที่ซับซ้อนลึกซึ้งมากที่สุดเลย อาตมาขอซ้ำเอาพูดมาซ้ำอีกเคยพูดอธิบายหลายทีเลยในชีวกสูตร ซึ่งเป็นบาปห้าประการ บาปห้าประการนี้ ที่เกี่ยวกับสัตว์ เริ่มต้นแต่สัน จิตจะ ปานังชีวิตาโวโรเปตุง สันจิตจะหมายความว่าจิตนี่มันมีสัญญา สัญญาที่มีทิศทางจะไปแล้วไปเกี่ยวกับปานาชีวิตต่างไปเกี่ยวกับ ชีวิต จิตวิญญาณของ สัตว์ ปานะนิสัตว์ ชีวิตเกี่ยวกับชีวิตปานาชีวิตตัง ปานาชีวิตตัง โวโรเปตุง ไปในทางมุ่งร้าย ถึงขั้นจะไปฆ่า เริ่มต้นมุ่งร้ายแล้ว โวโรเปตุง สันจิตจะผู้ที่สัญญาของคุณ เริ่มต้นมีทิศทางใน ชีวกสูตรข้อที่หนึ่ง เป็นบาปบาปเป็นอันมาก ข้อที่หนึ่ง ผู้กล่าวชื่อสัตว์ และมีสันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตุง มีจิต ท่านเพี้ยนกันท่านก็ไปแปลว่า จิตที่เจาะจงบุคคล ว่างั้น จริงๆแล้วปานังชีวิตามันไม่ได้หมายความตื้นๆแค่เจาะจงบุคคล เจาะจงต่อชีวิตต่อจงต่อโวโรเปตุงเจาะจงต้องจิตจะไปมุ่งร้ายต่อปานะต่อ จิตวิญญาณของชีวิตจิตวิญญาณ จิตมีทิศทางสันจิตจะ ปานังชีวิตาโวโรเปตุง กล่าวชื่อสัตว์โดยมีตัวเนี้ย เป็นจิตเริ่มต้น บาปเป็นมากข้อที่หนึ่งแล้ว ฟังให้ดีนะมันละเอียดมากนะที่พูดเนี่ยละเอียดลึกซึ้งมาก กล่าวชื่อสัตว์ตัวนั้นบาปแล้ว แล้วสันจิตจะคุณมีจิตมุ่งคุณมีจิตเจาะจงคุณมีจิตมีทิศทางไปอะไร สองไปจับมันมา แค่กล่าวชื่อนั้นบาปที่มีสันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตุงแล้วเนี่ย บาปแล้ว นี่แหละจิตมุ่งจิตเฉพาะ เรื่องนี้ เรื่องโวโรเปตุงเรื่องร้ายเลวร้ายเนี่ย ไปแปลเบี้ยวบาลีว่าเฉพาะบุคคลเพราะงั้น ท่านให้ละเว้น ถ้าเผื่อว่า นะ บริสุทธิ์ในส่วนสาม หนึ่งสัตว์นี้เขาฆ่ามาก็เห็นอยู่ตัดบัดหลัดก็ยังกินไม่ได้ สอง ได้ข่าว ว่าสัตว์นี่มันตายเพราะคนฆ่ามาขายฆ่ามาให้ กินไม่ได้ได้ข่าวว่าสัตว์นี่ถูกคนฆ่าเฉพาะบุคคลฆ่าว่างั้น คือมัน ปนเปนกันนะ ได้ข่าวว่างั้นสามสงสัย มันเป็นเนื้อบางสุกุลเป็นเนื้อที่สัตว์เดน เดนสัตว์กินหรือเปล่า อ่า หรือว่าเป็นอุทิศมังสะ หรืออุทิศมังสะนี่แหละก็คือสัตว์ที่เป็น มีสันจิตจะมีจิตมุ่งที่จะทำร้ายปานะชีวิต โบโลเปตุงคือไปทำร้าย สัตว์นี้ตายด้วยการมีจิตตัวนี้หรือเปล่า ข้อหนึ่งชื่อสัตว์เท่านั้น ถ้ามีจิตตัวนี้แล้วสันจิตจับปานังชีวิตาโวโรเปตุง กล่าวชื่อสัตว์ปั๊บ บาปเป็นข้อที่หนึ่งเป็นอันมากไม่ใช่บุญเลยข้อที่สอง ไปจับมันมา
อ
ข้อที่ข้อที่สาม
สั่งฆ่า
ฆ่า สั่ง บาปมาเป็นลำดับ ฟังให้ดีนะบาปเป็นลำดับมากขึ้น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 เท่าไหร่ หนึ่ง กล่าวชื่อสอง ผูกมันมาจับมันมา สาม บอกให้ฆ่า สี่ฆ่าสัตว์ตาย บาปหนักบาปซ้ำบาปซ้อมบาปละเอียดบาปเป็นอันมากที่ไม่ใช่บุญเลยเป็นระดับระดับสี่ฆ่าตายนะ ห้าเอาไปทำอาหารถวาย ภิกษุสาวกพระเจ้ากับพระพุทธเจ้าข้อห้าแล้วมันจะบาปไม่รับประทานหัวมันจะไปไปยังไง เห็นไหมว่าบาปเอาเนื้อสัตว์เอาอาหารเนื้อสัตว์มาถวายภิกษุมาถวายพระพุทธเจ้าเนี่ย บาปรับประทานศีรษะหนักมาก มากไม่ใช่อาตมาพูดเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจน แต่คนเข้าใจไม่ถึงธรรม ถ้าใครเข้าใจอย่างนี้แล้วใครจะไปฉันเนื้อสัตว์ใครจะไปกินเนื้อสัตว์ นั่นเป็นวิบากกันละกัน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่รู้มันก็ยังโง่มันก็ยังเป็นผีมันก็ยังเป็นสัตว์นรก มันก็ยังบาปยังตกนรกเพราะแม้แก่กิน แล้วไปแก้ตัวว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ากิน สักแต่ว่าอาหาร ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ทั้งนั้นแต่เอาเนื้อชิ้นเนื้อชิ้นสัตว์อะไรกินใส่ปาก มันเป็นการเลี่ยงบาลี ท่านไม่ได้แปลว่าว่าสักแต่ว่ากินอาหารเพื่ออย่างนั้น ท่านให้ ปรุงตรงที่ว่าไม่ไปติดรสไม่กินเพื่อมัวเมาและไปบอกว่ากินเนื้อสัตว์นี่กินไม่ติดรสไม่มัวเมาขี้หมาเนี่ย มันคนละระดับที่พิจารณาที่บอกประเด็นว่า คุณจะไปกินเนื้อสัตว์เนี่ยมาตั้งก่อนแล้วแม้คุณไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยกินอาหารมังสวิรัติเนี่ยคุณจะกินมัวเมายังติดรสยังอะไรอยู่นั่นแหละคุณที่ ให้ปัจเจเวก ปฏิสังขายโยนิโสปฏิบินตปตังจะกินอาหารให้ปัจเจเวกกับติดรสอย่าไปมัวเมาอย่าไป กินเพื่อเชิดชูเพื่อหลงอะไรอะไร แล้วก็เอามาตีขลุมมาแปลว่ากินเข้าไปเถอะเนื้อสัตว์ก็ใช้อันนี้มา แก้มันคนละขั้นตอนเลย มันคนละระดับกันเลย เพราะฉะนั้นจิตคุณคนที่หยาบก็จะเอาความหยาบหยาบมาตีความพวกนี้และให้ตัวเองยังทำสิ่งที่หยาบหยาบบาปบาปอยู่ มันก็น่าสงสารแต่ไม่รู้ทำไงเข้าใจไม่ได้ แล้วก็ไปใหญ่อ้างอิงโอ้ยสมัยพระเจ้าท่านก็ไม่ออกกฎขนาดพระเทวทัตยัง ให้ตั้ง วินัยว่าอย่าให้สงฆ์กินเนื้อสัตว์ฉันเนื้อสัตว์พระพุทธเจ้าไม่ตั้งนี่แสดงว่าพระพุทธเจ้าฉันเนื้อสัตว์นะตีความง่ายๆงั้น ขนาดพระเทวทัตยังไม่ฉันเนื้อสัตว์ยังจะให้ออกกฎไม่ให้ฉันเนื้อสัตว์ ว่าโธ่ แล้วพระพุทธเจ้าจะไปฉันเนื้อสัตว์ได้ไง ก็พระพุทธเจ้าไปฉันเนื้อสัตว์นี่แต่ถ้าพระพุทธเจ้าฉันเนื้อสัตว์แล้วเทวทัตจะกล้าบอกให้พระพุทธเจ้าออกกฎได้ไงก็ ตถาคตยังฉันเนื้อสัตว์อยู่จะไปออกกฎไม่ให้ฉันเนื้อสัตว์ได้ไง ใช่ไหม โอ้ แค่นี้ก็เป็น ชัดเจนอยู่แล้วว่าเทวทัตเนี่ยเคยบอกให้พระเจ้าเนี่ยออกกฎเลยว่าให้อย่าให้สงฆ์ฉันเนื้อสัตว์ พระเจ้าก็บอกไม่ออกนะ ถ้าพระเจ้าพูดอย่างนั้นก็บอกอ้าวไม่ออกก็แสดงว่าท่านฉันเนื้อสัตว์อยู่ที่ ถ้าไม่กล้าออกกฎไม่ให้ฉันเนื้อสัตว์นะ แต่ไม่หรอกพระพุทธเจ้าว่าพระเทวทัตก็รู้อยู่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ฉันเนื้อสัตว์แล้วก็ให้บอกให้สงฆ์ก็ไม่ฉันที่ตัวเองก็ไม่ฉัน ใช่ไหมพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ฉันและเทวทัตก็ไม่ฉันก็ออกกฎที่ให้สงฆ์ไปฉันเนื้อสัตว์อยู่ทำไมก็มันบาป พระพุทธเจ้าไม่ออก เพราะ ท่านเจาะช่องไม่เช่นนั้นมันจะ บีบคั้นเกินไป ไม่ฆ่าสัตว์เว้นการฆ่าสัตว์ วางอาวุธวางศาสตรา นัยยะสำคัญลึกซึ้งอาวุธศาสตราเนี่ย มันไม่ใช้ฆ่าสัตว์ มันก็จะ มันไม่เท่าไหร่ อาวุธศาสตราที่จะใช้ฆ่าสัตว์มันไม่เท่าไหร่ แต่อาวุธที่ฆ่าสัตว์คน เขาวางไหม อาวุธที่ฆ่าสัตว์คน ฆ่าคนนี่แหละคือสัตว์ใหญ่นี่สัตว์ไม่ควรฆ่านี่พุทธเจ้าท่านอุตส่าห์ละเว้นคน คือท่านตรัสอย่างผู้ดี ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าคนนี่ก็คือสัตว์ใหญ่สัตว์ที่ไม่ควรฆ่าด้วยซ้ำเพราะถ้าคุณไม่ฆ่าสัตว์เดรัจฉานฆ่าสัตว์อื่นๆแล้วคุณก็ไม่ฆ่าหรอกคน เพราะมันบาปหนาเอาฆ่าสัตว์เดรัจฉานนะ ยิ่งไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ฆ่าพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยมันก็มีอัตราของบาป ที่หนักที่หนาไปเรื่อยๆ เพราะคนที่ไม่มีปัญญารู้แม้แต่เรื่องสัตว์ เรื่องคน และก็สร้างอาวุธฆ่าคนอยู่นี่คือผีขโมดผีโหดร้าย ผี มิข มิลักขะผีคนเถื่อน คนป่าคนคนไม่เจริญ เทวนิยมไม่รู้เรื่องนี่น่าสงสารเขา สอนก็ไม่ได้หรอกไปแก้ไขไม่ได้เพราะมันสุดวิสัยคนพวกนั้นไม่มีภูมิปัญญาจะมาเรียนรู้ยังไม่มีบารมีพอจะมาเรียนรู้ศาสนาพุทธ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาผู้ดีเป็นศาสนา ชั้นสูง เป็นศาสนาชั้นสูง คลาสสิก เป็นชั้นสูงสุดชั้นสุดยอด นะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าศาสนาพุทธทุกวันนี้ไม่เสื่อมศาสนาพุทธที่เข้าใจโลกุตระเข้าใจอย่างที่อาตมาทำถ้าสงฆ์หมู่ใหญ่ก็อธิบายธรรมะเป็นสัมมาทิฏฐิเหมือนอาตมาโอ้เมืองไทยนี่จะเป็นตัวอย่างให้แก่โลกเขามาก จะเป็นตัวอย่างจะนำพาให้โลกเขา โลกจะยกย่องเชิดชู แต่เอาเถอะ อาตมาว่าไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่ง ผู้ที่มีภูมิปฏิภาณปัญญาทางเทวนิยมเขาจะเห็น โอ้อันนี้สุดยอด ยอดแห่งยอดของมนุษยชาติ ฟังให้ดีนะอาตมาใช้คำว่ายอดแห่งยอด ของมนุษยชาติ อันนี้ แม้แต่เรื่องเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับคนเท่านั้น จิตใจเขาก็สุดยอดประเสริฐแล้ว วางสัตราวางไม่สร้างอาวุธฆ่าคน นะ มีความละอาย รู้ว่ามันโอ้โหเป็นเรื่องน่าละอายจริงๆเลย คุณแสดงความโกรธออกมานี่ก็น่าละอาย แต่คนไม่มีหิริไม่มีความละอายก็แสดงความโกรธเฉยทำไม อย่างนี้ไม่โกรธก็ไม่ใช่คนละใช่คุณสัตว์นรก อย่างนี้มันต้องโกรธจะไม่โกรธไม่ใช่คนละอ้าวใช่คุณเป็นสัตว์นรก ถ้าเป็นมนุษย์โซ่ผู้ที่มีจิตสูง คุณไม่ผีเข้าอย่างนั้นหรอก โกรธนะผีเข้าแล้วแม้แต่คุณไม่ใช่โกรธ รักชอบ เสพ รักชอบเสพ เป็นผีแปลงตัวจากทุกข์เป็นสุข คุณวิปลาส เป็นคนยังวิปลาสในข้อที่เห็นสุขเป็นเห็นทุกข์เป็นสุข วิปลาสสี่มีอะไร หนึ่ง
ไม่เที่ยงว่า
เห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยงสอง ไม่มีตัวตนเป็นตน
สุข
สาม
เห็นทุกข์เป็นสุข
เห็นทุกข์เป็นสุขสี่ ไม่น่าได้ไม่น่ามีไม่น่าเป็นสุภะอสุภะ ไม่น่าได้ไม่น่ามีไม่น่าเป็น อ่าวันพวกเรามาเรียนถึงขั้นปรินิพพานเนี่ย แม้แต่การมี ปานังชีวิตาก็ไม่น่าเป็นแล้วไม่น่ามี เพราะฉะนั้นจึง ทำตนให้เป็นอรหันต์ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเลิกเป็นดินน้ำไฟลมจิตวิญญาณหายไปปานังชีวิตามัด ไม่มี เชื้อชีวิต ปานัง เชื้อของชีวิตปานังชีวิตาก็ไม่มีแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น นะ พระพุทธที่วางอาวุธวางศาสตรามีใจละอาย เอ็นดูนอกจากละอายไม่ทำลายสัตว์ไม่ทำลายมนุษย์ มีใจเมตตากรุณาเอ็นดู จริงๆแล้วเนี่ยอาตมาเองก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น ยังมองพวกที่ยังสร้างอาวุธฆ่าคนนี้ไม่ได้เอ็นดูเขา ใจยังไม่เอ็นดูเขา ยังมองว่ามันร้าย มันเอ็นดูไม่ไหวมันเอ็นดูยังไม่ลง อาตมาเนี่ย ไปเห็นคนสร้างอาวุธแล้วน่าเอ็นดูยังมันยังทำไม่ได้ มันยังเห็นไม่ได้ จิตยังไม่ถึงขั้นอย่างพระพุทธเจ้าท่าน เอ็นดูโอ้ อ่าเอ็นดูมีความกรุณาอากรุณานี่กรุณา กรุณาคือการกระทำกระทำให้เขาเลิกจากบาป ให้เขาเลิกจากไปหลงสุขหลงทุกข์ ไอ้แค่ดีแค่ชั่วเนี่ยเทวนิยมเขาก็สอนให้เป็นเลิกชั่วประพฤติดี แต่มาเลิกสุข หรือเลิกทุกข์นี่แหละเพราะมันพูดกันรู้ง่ายเออเลิกทุกข์เอาด้วยแต่เลิกสุขเลิกทำไมวะ ใช่ไหมมันยากกว่า แต่พวกเราเข้าใจแล้วสุขกับทุกข์มันมายาหลอกเรา เพราะผู้ที่มีจิต ไม่มีกิเลสแล้วจิตสะอาดบริสุทธิ์เรียกว่าอุเบกขาปริสุทธาปริโยธาตาบุตุกัมมัญญาปภัสรา จิตพระอรหันต์เป็นจิตอย่างนั้น จิตไม่มีกิเลสก็สะอาดบริสุทธิ์เพราะยังไม่มีสุขไม่มีทุกข์ อาการของจิตไม่สุขไม่ทุกข์ที่เป็นอรหันต์กับอาการของไม่สุขไม่ทุกข์ของเดรัจฉีเขาทำได้เหมือนกัน จิตไม่สุขไม่ทุกข์เขากดข่มแล้วก็ทำหลอกตัวเอง อ่าทำจนกระทั่งตัวเองไม่สุขไม่ทุกข์เพราะการกดข่ม เพราะการหลอกตัวเองไว้ เช่นพวกลืมตาใช้สติ เออทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นสามัญลักษณ์อย่าไปติดใจมันเลยกับวางปล่อยวาง ใครจะเป็นยังไงช่างหัวมันเราจะเป็นยังไงช่างหัวเรา มันก็โง่ เอาอะไรมา ประเลาประโลมใจเราไปเฉยๆมันยังไม่เจาะลึกเข้าไปถึง อาการของจิต อาการลิงคนิมิตอุเทศ ไม่ได้เจาะเข้าไปถึงจิตพวกนี้ แล้วแยกแยะจิตแยกแยะกิเลสที่เป็นเหตุใหญ่เหตุเหตุแห่งทุกข์หรือเหตุแห่งสุขก็แหละ ให้รู้อาการของกิเลสนั้นเลิกกิเลสนั้น จิตจึงจะไม่สุขไม่ทุกข์อย่างแบบสัมมาทิฏฐิ ไม่สุขไม่ทุกข์อย่างไม่รู้รายละเอียดพวกนี้ด้วยปัญญาและมันเลิก ไม่ใช่ไปเชื่อกดข่มมันอยู่ วิคัมพนะกับปัสสัทธิ วิคัมพนะก็กดข่มเป็นสมถะได้ ปัสสัทธิ เห็นจริงเห็นจังแล้วก็ระงับ ปัสสัมพยัง เป็นการระงับเป็นการสงบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไป วิคัมพนะแล้วก็เป็นเป็นสมถะกันอยู่ เป็นปัสสัมพยัง นะ หรือเป็นวิปัสสนา เห็นได้ด้วยการเห็นอย่างยิ่งวิยิ่งปัสสะ เห็น เห็นด้วยการเกิด ปัญญาญาณ ในขณะที่มีตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส เปิด รู้มีกายมีจิต เพราะการพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี่จึงเป็นโลกุตระ สมบูรณ์แบบ เมื่อคุณมีศีล ข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับสัตว์ คุณก็ปฏิบัติกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ กายมีภายนอกมีภายในกระทบกันเกี่ยวข้องกัน และคุณเกิดเวทนาอย่างไร กระทบแล้วคุณก็อยากกินเนื้อสัตว์ กระทบแล้วคุณก็ ไม่ได้วิจัยวิจารณ์เวทนาความรู้สึกอะไรแยกกิเลสแยกอะไรไม่ออกไม่รู้บาปไม่รู้บุญที่เกี่ยวกับสัตว์ ไม่ละอายเลย ไม่เอ็นดูไม่กรุณา ไม่หวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ ทุกเซลล์ทุกจุดจิตที่มันเป็นชีวะขึ้นมาแล้วเนี่ย จิตนี้เริ่มจุติเป็นสัตว์แล้วจากพืชมาเป็นสัตว์แล้วจิตตัวนี้อัตตาอัตภาพของจิตตัวนี้ อาจจะไปเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตได้คุณไปทำลายเขาทำไม นี่คือหวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ อาตมามีจิตว่าหวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่อย่างนี้ ปล่อยเขา เซนที่เป็นจิตนิยามแล้ว พืชนี่เกี่ยวข้องกันไปคุณจะกินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็อยู่ไปที่ ตายที่ไหนเรากินพืชอะ ไม่ตายหรอกไม่มีวิบากด้วย ไม่ก่อบาปก่อเวรด้วย